สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในส่วนวิชาศิลปะนะคะ หัวข้อทัศนธาตุนะคะอ่าวันนี้จะเป็นหน้าปกแรกนะคะ ทัศนธาตุคืออะไรนะคะ ทัศนธาตุนี้จะเป็นส่วนประกอบของศิลปะนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ประกอบได้นะคะ เป็นส่วนประกอบที่โครงสร้างของงานทัศนศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นหรือที่ว่างานปรากฏในงานออกแบบนั่นเองนะคะ ปัจจัยหรือว่าสิ่งประกอบส่วนประกอบของการมองเห็นนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นอองค์ประกอบได้ทั้งหมด เจ็ด องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะคะ อันที่หนึ่งเราเรียกว่าจุดนะคะ จุดภาษาอังกฤษก็คือ dot หรือว่า point นะคะ จุดหรือ point หรือว่า dot เนี่ยก็คือเป็นทัศนธาตุอันดับแรกไม่มีมิตินะคะ เมื่อนำมาเรียงร้อยต่อกัน จะทำให้เกิดเป็นเส้นและรูปร่างรูปทรงตามมานะคะ จากในภาพนี้ตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นลักษณะมีการนำจุดจากภาพนะคะ ในภาพตัวนี้นะคะ มีการนำจุดมาสร้างสรรค์เป็นรูปภาพตามรูปนี้เลยนะคะ บริเวณที่มีจุดหนาแน่นหรือว่าจุดมืด จุดที่หนาแน่นดำๆทึบๆนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่แสงส่องไม่ถึงหรือว่าเป็นเงามืดนะคะ แต่บริเวณที่เป็นยอดเขาเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะยอดเขาตรงด้านเขาสันเขาตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณที่แสงส่องสว่างมากนะคะ ก็จะเห็นเป็นจุดเพียงเบาบางเท่านั้นนะคะ อันนี้คือลักษณะตัวอย่างผลงานจุดนะคะ ต่อไปองค์ประกอบที่สองเราเรียกว่าเส้นหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือลายนะคะ ลายเป็นสิ่งที่ลายหรือว่าเส้นเนี่ยเป็นทัศนธาตุที่สำคัญในงานทัศนศิลป์นะคะ เพราะเป็นงานศิลปะหรือว่างานทัศนศิลป์ทุกแขนงนี้จะใช้เส้นเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ก็คือเป็นการสร้างสรรค์ผลงานโดยนำเส้นหลายๆแบบมาประกอบกันให้เกิดเป็นรูปภาพดังรูปภาพตัวนี้นะคะ มีทั้งเส้นแนวตั้งแนวนอน เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้นลักษณะของวงกลม หรือว่ารูปร่างอิสระ เส้นอิสระพวกนี้นะคะ เป็นการสร้างสรรค์ตามจินตนาการนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูความหมายของเส้นต่างๆกันบ้างนะคะ เส้นแนวนอนก็คือจะให้ความรู้สึกกว้างขวาง เงียบสงบ เส้นแนวตั้งให้ความรู้สึกสง่างาม มั่นคง แข็งแรง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เคลื่อนไหว รวดเร็วนะคะ เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนไหว สุภาพ อ่อนโยน นุ่มนวล เส้นโค้งก้นหอยให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว การคลี่คลาย เส้นซิกแซกและเส้นฟันปลา หรือว่าเส้นฟันปลาจะให้ความรู้สึกรุนแรง นะคะ เป็น เส้นที่ให้ความรู้สึกสับสนวุ่นวายนะคะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ เส้นปะให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ไม่มั่นคง ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้คือลักษณะความหมายของเส้นต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปร่างรูปทรงนี่ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งของ ทัศนธาตุนะคะ เริ่มที่รูปร่างกันก่อน หรือว่าเชฟภาษาอังกฤษนะคะ เชฟนี่ก็คือเส้นรอบนอกของวัตถุนะคะ ซึ่งสิ่งประกอบข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ภาย ภาย รอบๆตัวเรานะคะ จะเป็นคนสัตว์ พืชนะคะ เส้น รูปร่างนี้จะมีลักษณะเป็นสองมิติก็คือมีความกว้างและความยาวนะคะ ตัวอย่างรูปด้านล่างนี้ก็จะเป็น รูปร่างรูปทรง รูปร่างเลขาคณิต นะคะ ที่เราเห็นกันพบกันโดยทั่วไป เช่นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมดาว พวกนี้นะคะ อันนี้คือเป็น รูปร่าง ทรงเลขาคณิตนะคะ ต่อไปรูปทรง นะคะ รูปทรง รูปทรงตัวนี้ก็จะหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏให้เห็นกับสายตาของเราหรือว่าคนดูนั่นเองนะคะ มีลักษณะเป็นสามมิติจะมีส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนาหรือลึก นะคะ มีเนื้อที่มีปริมาตรพวกนี้นะคะ ดังตัวอย่างรูปภาพในนี้นะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมทรง พีระมิดนะคะ วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ ต่อไปนะคะ น้ำหนักอ่อนแก่ น้ำหนักอ่อนแก่ถือเป็น อองค์ประกอบหนึ่งในงานทัศนธาตุนะคะ น้ำหนักอ่อนแก่นี้ก็คือเป็นบริเวณที่ มีทั้งความสว่าง ความเข้ม ความอ่อน ของสีต่างๆนะคะ ดังตัวอย่างในรูปนี้ก็คือจะให้เห็นน้ำหนัก ความอ่อนแก่ของสีขาวและสีดำนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนี้นะคะ การที่ รูปภาพมีการระบายสีให้เน้นน้ำหนักอ่อนแก่จะทำให้เกิดมิติ ในการมองเห็นนะคะ มิติการใกล้ไกลพวกนี้นะคะ จะมาเกี่ยวข้องเพื่อการทำให้งานหรือว่ารูปภาพของเรามีความเหมือนจริง ต่อไปสี color นะคะ สีก็คือเป็น เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ทั่วๆไปรอบๆตัวเรานะคะ สีที่เกิดจาก ธรรมชาติหรือว่าสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างในรูปนี้นะคะ จะเป็นการแบ่งสีวรรณะสีให้เห็นชัดเจนนะคะ ก็คือวรรณะร้อนและวรรณะเย็น นะคะ โดยในวรรณะร้อนวรรณะเย็นนี้เราก็จะมีแม่สีที่ผสมอยู่ในนี้ด้วยกันสามสีก็คือสีแดง สีเขียวและสีน้ำเงิน นะคะ ดังรูปภาพนี้เลยนะคะ แดงเขียวเหลือง เอ่อแดงน้ำเงินเหลืองตัวนี้จะเป็นแม่สีขั้นที่หนึ่ง นะคะ ซึ่ง ในวงจรสีหรือว่าวงจรสีธรรมชาติตัวนี้นะคะ ก็จะมีสีรวมกันทั้งหมด สิบสอง สี นะคะ ก็คือแบ่งเป็นวรรณะที่หนึ่งวรรณะ เอ่อแบ่งเป็น แม่สีขั้นที่หนึ่ง นะคะ แม่สีขั้นที่สองและแม่สีขั้นที่สามรวมกันนะคะ จนเกิด เป็นวงจรสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งเห็นเป็นแม่สีและสีคู่ตรงข้ามได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปบริเวณว่าง บริเวณว่างหรือว่าสเปซนะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่ไม่มีองค์ประกอบใดเลยใน ในงานทัศนธาตุอยู่ในนั้น ไม่มีรูปทรง ไม่มีจุด ไม่มีเส้น ไม่มีองค์ประกอบใดๆเลยในรูปภาพนั้นนะคะ หรือง่ายๆก็คือจะเป็นลักษณะพื้นหลังของภาพนั่นเองนะคะ เป็น ในยกตัวอย่างในภาพนี้ก็จะมีรูปภาพมาให้ดูชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างด้านหลังเด็กชายนี้ก็จะเป็นบริเวณว่างนะคะ ถามว่าบริเวณว่างมีไว้ทำอะไร นะคะ บริเวณว่าง ถ้าผลงาน เป็นการบ่งบอกเนื้อหาของผลงานนั่นเองนะคะ เป็นงานจัดองค์ประกอบของผลงาน ถ้าปล่อยให้พื้นที่ว่างมากเกินไป หรือไม่มีพื้นที่ว่างอยู่เลย การในการมองเห็นรูปภาพหรือว่ามองเห็นงานทัศนศิลป์หรืองานทัศนธาตุตัวนี้ มันก็จะทำให้ การรับรู้ทางการมองเห็นแตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้า ภาพที่มีบริเวณว่างมากเกินไป นะคะ มีองค์ประกอบน้อย ก็จะทำให้งานดูเกิดความอ้างว้าง เกิดความโดดเดี่ยว เกิด ในขณะเดียวกัน ลักษณะตรงกันข้าม ถ้าภาพที่ ไม่มีบริเวณว่างอยู่เลย มันก็จะทำให้ดูเบียดเสียด ดูอึดอัด ดู ดูไม่น่าสนใจนะคะ เนื่องจากมีการเบียดเสียดหรือแออัดหรือองค์ประกอบมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นในการสร้างสรรค์ผลงานเราจะต้องมีบริเวณว่างไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นบริเวณ แค่เล็กๆน้อยๆนะคะ เหมือนในรูปภาพตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีการนำพื้นที่ว่างตัวนี้ มาสร้างสรรค์เป็นรูปทรง ได้อย่างลงตัวกับรูปภาพตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของรูปภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปพื้นผิวนะคะ พื้นผิวหรือว่า texture นะคะ พื้นผิว พื้นผิวนะคะ ตามโดยธรรมชาติแล้วนี้ก็จะมีพื้นผิวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีทั้งพื้นผิวที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็พื้นผิวที่มนุษย์สร้างขึ้น ถามว่านำมาทำอะไรได้บ้างนะคะ พื้นผิวตัวนี้เราสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานทัศนศิลป์ได้นะคะ เช่นในการจัดบอร์ดเราก็สามารถทำได้แทนที่จะใช้กระดาษตรงๆเรียบๆ เราอาจจะมีการขยุมกระดาษนะคะทำให้เกิด texture ทำให้เกิดพื้นผิวที่ไม่เสมอกันก็จะทำให้รูปภาพนั้นมีงานเป็นมิตินะคะ หรือว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมนะคะ ผลงานสื่อผสม พวกนี้เราสามารถนำพื้นผิวมาใช้ได้นะคะ รวมไปถึงผลงานประติมากรรม งานปั้น งานแกะสลักตัวนี้จะเห็นชัดเจนนะคะ ในส่วนของพื้นผิวนะคะ ที่สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะคะ เกิดจากธรรมชาติ หรือว่าเกิดจากการทำขึ้นเอง หรือว่าเกิดจากการสร้างสรรค์งานโดยใช้แม่พิมพ์พวกนี้นะคะ สามารถทำให้ผลงานเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ สุดท้ายอันนี้เป็นตัวอย่าง Mind Mapping นะคะ ที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะให้นักเรียนหลังจากเสร็จคาบนี้แล้วนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องประมวลผลความรู้ที่เราได้เรียนไปในคาบนี้นะคะ ในส่วนหัวข้อทัศนธาตุนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นแผนผังความคิดนะคะแสงแผนผังความคิดของนักเรียนนะคะ โดยมีหัวข้อก็คือทัศนธาตุนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำส่งท้ายชั่วโมงนะคะ หลังจากได้เรียนคลิปวิดีโอนี้แล้วขอบคุณค่ะ